ไปนู่นละไปหาเพื่อนเราหาเพื่อนเราเวเลสมาเวเลสผมมาเฮ้ยจะปาไป ต่อต่อเวเลสอุ้ยเดี๋ยวมังกรเล็กสองตัวแล้วอุ้ยมันมันมามันมามันมา อย่า เฮ้ยยี่แน่ขยี้ขยี้ มันต้องขยี้
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ก่อนเข้าไปในคลิปท่านผู้ชมชอบผมเพราะว่าอะไรครับขอคนละหนึ่งคำตอบเพื่อให้ชื่นใจหน่อยครับ <laughs> นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมใน Just กระดาวกับรายการ Just for Taraa นะครับผมในวันนี้นะฮะเราจะเอา Taraa นะฮะมา roam ไม่ <laughs> roam อะไรวะไม่ใช่ roam เอามา offlane นะครับผมเพราะว่าผมไปค้นพบความลับหนึ่งมาก็คือ Taraa เป็นตัวที่ชนะอ้อยได้เว้ยซึ่งเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นอ้อยป่านะครับบอกเลยว่าเขาต้องมา gank เรารัวๆมาจิ้มจิ้มเลนเรารัวๆแน่นอนนัวเรียบร้อย <laughs> คือมันชนะยังไงเดี๋ยวไปดูใน gameplay แล้วกันนะครับเกมนี้เราจะได้บวกกับอ้อยบ่อยเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอเคใครดูมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมฝากกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะฮะก่อนอื่นเรามาดักก่อนนะครับผมเจอ Maloch โอ้โหงานลำบากกันเนี่ยงานลำบากงานลำบากรายได้ไม่ดี <laughs> ตัดคลิปก็เลยจะไปบวกกับมัน Maloch เนี่ยต้นเกมอืม กลางกลางเกมได้อยู่แต่ต้นเกมสู้ไม่ได้ตอนไม่มี ulti ปาดผมแน่เลยว่ะนี่ยังไงโอ้เคลียร์เคลียร์แล้ววิ่งฮะ น่าจะฆ่าเราไม่ได้ หลบจุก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 โอ้ยปาดอยู่นั่นแหละครับรู้แล้วว่านายแรงกว่า โอ้ยปล่อยผมไปเถอะปล่อยหนูไปโอ้โห <laughs> จะเอาตายจะเอาตายคนนี้เฮ้ย เอาเราไปทำอะไรกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวแต่มองโอ้โหเกือบโดนปาดตาย เกือบโดนปาดตายอะครับน้องนอนนอนนอน หลบกันฮะอยู่ปาดมาปาดกูไปแล้วไปนู่นละไปหาเพื่อนเราหาเพื่อนเราเวเลสมาเวเลสผมมาเฮ้ยจะปาดไป ต่อต่อเวเลสสวยครับสวยงามสวยงามมากๆ เอ้ยรับฮิวด้วยและรับตังค์ห้าสิบบาทนะครับมาอีก wave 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 อืมของเราเป็นเวเลส roam นะท่านผู้ชมเวเลส roam เฮ้ยไม่ได้เจอนานเลยเวเลส ลิ้นพันเวเลส roam เนี่ยอุ้ยนี่ไงมาแล้วอ้อย อ่า อ่าสิ่งที่ Taraa สามารถ มีคลิป สามารถแก้ทางอ้อยได้ก็คือ เดี๋ยว <laughs> คงไม่ได้พูด ก็คืออ้อยมันเกาแรงใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนมากอ้อยอุ้ย อาร์ โอ อี อ้อยอ้อย อาร์ โอ อี เขาจะเล่นเป็นสายขวานซึ่งบอกเลยว่า damage เขาไม่สามารถฆ่าเราได้ damage ไม่ถึงนั่นเองแต่โอ้โหแต่แบบเดี๋ยวไม่ no no God please no บางทีมาเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> ulti ยังไม่มีโอเคฮะกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับเล่น Taraa สิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยก็คืออ่าตัด creep เก่งๆนะครับ Taraa off โดยเฉพาะ Taraa off นะ patch นี้ Taraa off เล่นได้นะฮะแถมโหดด้วยท่านผู้ชมบอกเลยถ้าเจอ combo Taraa อาญาเข้าไปเนี่ยโอ้โห auto win นะ auto win จริงๆ <laughs> late game คือแบบไม่มีใครฆ่าได้เลยสองตัวเนี้ยแต่อาญานี่ส่วนมากจะไม่หลุดนะแต่ถ้าหลุดมาแล้วก็โดนหยิบนะครับโดนหยิบแล้วฝั่งตรงข้ามจะตัด Taraa ทันทีอันนี้ที่ผมเจอมาใน rank con นะอืมโอเคดักก่อนดักก่อนรอเรียวนี่แท็กให้หมดเราต้องรวยเอ้ยมี Maloch เจอ Maloch โอเคอยู่นะครับสำหรับคู่เลนของเราแต่เราจะเราสู้เขาไม่ได้นะเอาจริงหรือสู้ได้ปะมันเป็นตัวที่ฆ่ามันฆ่ากันไม่ตายอ่ะท่านผู้ชม <laughs> มันก็ปาดเราโอ้ยแต่ช่วงเราไม่มี ulti เราจะแพ้เอาเอ้ยแต่มีเพื่อนมีเพื่อนไม่แพ้มีเพื่อนไม่แพ้มีเพื่อนย่อมดีเสมอโอ้โหจูเก่งมากครับผมขอยกนิ้วให้เลยฮะช็อตนี้โอ้โหโอเคมาเพื่อนต่ออุ้ยเดมังกรเล็กสองตัวแล้วอุ้ยมันจะมามันมามันมาอย่าขยี้แน่ <laughs> ขยี้ขยี้มันต้องขยี้อือหือ skill เอ็กซ์ คิว นี่ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับการคู่ Taraa เล่น Taraa roam เล่น Taraa off ผมมาละนะครับถอยก่อน <laughs> ทั้งสองตำแหน่งผมจะใช้เป็น เอ็กซ์ คิว ทั้งนั้นเลยนะผมจะไม่เล่นเป็นหยุดป้อมนะเพราะว่า Taraa เป็นตัวที่ X เหมาะกับ เอ็กซ์ คิว มากนะครับเพราะ skill สองเราปั่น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 มันจะทำให้ศัตรูปางตายซึ่งถ้าศัตรูปางตายแล้วเราจะไม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโรเลียวอย่างแรงโอ้ยโอ้ยังไม่มีกันเวทบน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 ไม่นะอืมจะเล่นป้อมผมเหรอไม่ได้ไม่ได้ถ้าจะเล่นก็มาคุยกันในป้อมครับ <laughs> ดีนะเกมนี้ยืนเจอ Maloch แต่มันกดเลนรู้สึกว่ามันจะกดเลนเรานิดๆนะครับไม่ถือว่าโดนกดนะเนี่ยก็เหมือนเรามันเหมือนเรากดมันคืนเหมือนกันนะครับเรากดเขาคืนเขาก็กดเราคืน <laughs> โอเคสูสีอะ Maloch Maloch Taraa อืมถ้าเจอพวกโฟเรนก็ว่าไปอีกอย่างนะครับตัวโกงช่วยล่างสักนิดชีวิตจะแจ่มใสและไม่มีพยันตรายใดๆมาคุ้มครองมาดีครับมาดีครับป่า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 สั่งถอยทำไมวะอุ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหเคาะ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 เม่งเคาะเม่งเคาะเม่งเอือ <laughs> โอ้ยป่าป่าเอ้ยหายตัวเข้ามาก็ได้ฆ่าแล้ว โอ้โห นี่ไม่อยากด่านะ นี่คือเสียดายแทนนะ ป่าครับ ถ้าคุณมาเมื่อกี้นี่คุณได้ค่าคุณได้เงินด้วยนะ <laughs> คือทั้งผมทั้งเวเลียนเข้าไปแทงให้ แล้วป่าป่ากลับไปถอยถอยไปฟาร์ม โอ้ โอ้อะอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เกมยังไม่เสียมาก <laughs> ไอเราก็แทงนึกว่าป่าจะเหาะเข้ามาไง คือมันเป็นเพนมันฆ่าไวโอได้อยู่แล้วยังไง ยังไงก็ฆ่าได้ เอาละครับดันต่อฮะ อย่าเพิ่งสลับก็ได้นะฮะ patch นี้เนี่ยอ่า ผมว่าไม่สลับเลนก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเขาตึ๊ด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 เอ้ยถ้าเขาสลับเอา carry มาเราก็ต้องสลับนะฮะ เพราะว่า ตัว offlane ส่วนมากก็จะสู้ carry ไม่ได้นะครับผมก็ต้องสลับตาม carry เหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมว่าไม่สลับก็ได้นะ เพราะว่ามังกรมันสำคัญกว่า Dark Slayer นะครับ มังกรเหลืองอะโอเค ไว้มังกรเหลือง อ่าหมดไปแล้วค่อยสลับก็ได้นะ นะครับ ไปช่วงแบบ late ๆเลย นะครับ patch patch ใหม่น่าจะต้องเล่นงี้นะ แต่ว่าหลายๆคนยังเล่นแบบเดิมอยู่นะฮะ โอ้โหล่างไหวไหมนะโจ๊กครับ ผมกำลังไป ผมกำลังไป อู้รอเรียวอู้อยู่นี่อยู่นี่มันตีมังกรตีมังกร โอเค เพนได้บน อยู่มังกรเป้า อยู่จริงด้วยฮัลโหล น้องอ้อย นามอ้อย เดี๋ยวมาสิครับ มาดิครับ มา <laughs> รอ รอเลยรอเลย รอเลยครับอ้อยปัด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 แรงแรงเอาเด็กใครจะแรงกว่า อ่า ผมมีโจ๊กเกอร์อ่ะผมมีโจ๊กนะครับ โอ้โห อ้าวโจ๊กตาย เอ้าเราไม่ได้มังกรด้วย โอ้โหโดนลาดด้วย โอ้เสียดาย ไม่เป็นไร <laughs> เสียโจ๊ก เสียโจ๊กแลกป่า โอเค บอกเลยว่า Taraa ยืนสู้กับอ้อยท่านผู้ชม Taraa ที่มีเกราะไฟอ่ะ ยืนฟัดกับอ้อย Taraa ชนะนะเว้ยเอาจริง อันนี้อันนี้ความจริงเลยว่าอ้อยมันจะเกาใครไม่เข้าฮะมันจะเก่งกับตัวบางนะครับมันเป็นแอดที่เก่งกับตัวบาง โอเคตัดให้หมดเลยชับชับชับอย่ามานะจ๊ะ ออกก่อไฟมาก่อนเลยเพื่อความตัดอุ้ยเห็นเห็นเราปะเนี่ยมานี่มานี่มานี่บัฟฟ้าบัฟฟ้า มานี่มานี่ตามแม่มานี่ลูกตามแม่มานี่อย่าให้มันเห็นเด็ดขาด โอเค มาแล้วเว้ยเฮ้ยไม่เห็นว่ะ ปึ๊บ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 อ่า <laughs> ไปครับ ไปแล้วครับโอเคได้บัฟฟ้าได้กดอติอย่างไว บอกเลยผู้ดาวเหลือนิดเดียวอุ้ยล้อเดียวไม่เล่นกับคุณ ไปล่างดีกว่าท่านผู้ชม เราต้องอยู่ล่างดีกว่าลืมไป Maloch จะตีบ้านแล้ว น่าจะทันอยู่ไม่น่าแตก นะครับ Maloch ตีช้า นายมันช้าโอโซย โอโซย นี่ โอเค รู้สึกจะมีคนตีนก ดันครับดัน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 ความเร็วเป็นของปีศาจบอกเลย รวบรวมเพลงจิตทั้งปวงปราณวาลีรูปแบบที่แปดสิบค้อนกระแทกเหม่ง <laughs> ปราณวาลีมา เฮ้ยเดี๋ยวผมปราณวาลีใส่เขาให้ดู ปราณวาลีถอนกระแทกเหม่งแบบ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 เขาเรียกว่าการโซนให้เพื่อนเอาป้อมครับเพื่อน นี่ไล่เอาเด้ ยังไงเราก็ฆ่ากันไม่ตาย <laughs> เอาเป็นว่าเราจะโซนนายก็พอมาหลอดเอ๋ยโอเคครับ ไปมาไปมา เก่งนะเนี่ย Taraa Taraa lane เก่งนะฮะ Taraa offlane อะ เออ ยกเว้นว่า เราจะโดนเขากดหนักจริงๆนะฮะ แต่ส่วนมาก Taraa มันโดนกดยากนะ เจ๊เอเจ๊ เจ๊โอ้โหจะตายแล้วคนนี้คนนี้ ไม่ได้ปะโอ้โหมันโอ้ยโดนโดด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อนถอยดีไหมสามสองนั่นเอ้ยไม่ถอยเหรอ โอ้ ไม่มี damage นะไม่มี damage งาโอ้ยเพนยังอยู่นี่ป่ะเพนช่วยช่วยช่วยงั้นช่วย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 อยู่ครับไอ้ช่วย ห้าตัว S S สังเทียมโอเค สวยครับสวยครับใครเกิดบอกเลยว่าหน้าไหนก็มาไวโอเหรอ โดนโดดโดดขยี้ในป้อมเลยเนี่ย อุ้ยอ้อยมาอ้อยควัน เอาไวโอก่อนตับตับตับตอดให้เขากลับบ้านนี่ รับป้อมไม่เป็นไร เดี๋ยวอติเราก็มาอีกรอบ ดีของดีฮะ Taraa <laughs> ของดีใน patch นี้บอกเลยนี่เป็น offlane ตัวหนึ่งที่ แข็งและสามารถสู้กับหลายๆตัวได้นะครับจริงๆผมไม่ได้แค่เพิ่งเล่นนะฮะผมเล่นมาหลายตาแล้วนะ Taraa offlane เนี่ย นะครับเจอตัวโกงๆเจอฟอร์เรนเจอ Tachi off โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ ว้าว นะครับเจอพวก off แบบระดับ top ๆในเซิร์ฟอะก็คือก็ก็ยังสู้ได้นะแต่ต้องมี step นิดนึงนะครับอย่าแจกอย่าแจกก็พอ ต้นเกมเราอ่อนเราจะเก่งก็ต่อเมื่อเรามีของอืมนี่ เราก็โดดใส่ตัวบางๆใน fight ผมแนะนำนะให้โดดใส่ตัวบางๆโดดใส่แนวหลังอะแนวหลังเขาจะแตกนะฮะอ้อยอะไรอ้อย อ้อยหือ มาอ้อยอ้อยเรามาเพื่อแก้นายอืมเชิญเกาครับผมไม่เจ็บ อืมรอเหลียวรอเหลียวเริ่มไม่เข้าแล้วนะเริ่มไม่เข้าแล้วนะโอ้ยโดนเกี่ยว อันติอีกเก้าวีฮะ ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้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  แต่คีปกำลังมาผมดันบนรอแล้วกันนะฮะอันติมาแล้วกดเลยทันทีเพิ่มเลือดอย่างรวดเร็วบ่อน้ำเคลื่อนที่ตีป้องแป้งป้องแป้งขอน <laughs> ขอนน่ารักมากขอนเป่าลมโอเค เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนจะอ่ะ จะจบแล้วเหรอโอ๊ยติดกำแพง จะจบโอ๊ยติดติดกำแพงอะไรวะเนี่ย โอ้เอาแต่ยังจบไม่ได้โอเคงั้นตีบ้านนะตีบ้านตีเอาสามทางเออ แล้วก็เพนครับ <laughs> เอาเพนครับเพนเอาเพนครับเพน ตัดอีกหนึ่งเวฟ เฮ้ยหรือผมเข้าไปตีได้เลยวะ ลองไหม โอ้ไม่ได้ละชิบหายแล้วโอ้โหฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย อันเนี้ยฆ่าตัวตายจริงอันเนี้ย <laughs> เหลือกระติ่งเดียว โอ้โหใครก็ได้ ตอนนี้มีโตโร่สามตัวเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าในแผนที่ฮะ เพนเพนเพนไปแล้ว เพนเพนกูไปแล้ว เพนเพนได้ปะเพื่อน สู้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  โอ้ช็อตสะใจ อืมพลิกบ้านแบบฝั่งตรงข้ามไม่รู้ตัว นะครับ จริงๆรู้แหละนะ เออ ไอความวนเวียนอยู่ Conqueror หนึ่งดาวผมนี่ก็ยังไม่ไปไหนเลยท่านผู้ชม ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้ตกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ผมรู้สึกว่า patch นี้เนี่ย อ่า ไม่รู้สิ อันนี้ความรู้สึกผมนะ อย่าอย่ากดสองนะฮะ กดสองเล่นยากมาก กดสองกดสามอะเล่นยากมาก แต่โซโล่อะง่ายโซโล่ค่อนข้างง่ายนะ อันนี้ในในที่ผมเล่นมานะ กดสองกดสามทีไรนี่คือแพ้ตลอดไม่รู้เป็นไรนะครับ ซึ่งรู้สึกว่า มันเล่นยากอะมันเล่นยากกว่า patch ก่อนกดสองกดสามนะฮะ <laughs> มันเล่นยากจริง เออ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่น Taraa offlane patch ปัจจุบันนะครับ ก็สามารถเอามาซนมาซน <laughs> มาชนหลาย ๆ ตัวได้นะครับ ที่ผมไปเล่นมานะ Taraa ชนะแน่นอนก็คือยีน่าฮะ <laughs> ยีน่าสู้ Taraa offlane ไม่ได้นะเว้ย ยีน่ากับ Riktor สองตัวเนี้ยสู้ Taraa offlane ไม่ได้เลยนะครับนะครับ เอาเซตถึกเอา rune tank ไปบอกเลยว่าเขาเนี่ย ทำทำอะไรเราก็ไม่ตาย <laughs> แล้วก็โดนเราสวนคืน X กด X Q ตูมตายสรุปเราชนะเลนซะงั้นแบบงงๆ <laughs> แต่ว่าฟอร์เรนอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องหลบดอกเขาดีๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าเขาก็เป็นตัวละลายแทงนะ เออ offlane number one อยู่แล้วฟอร์เรนเนี่ย ชนะทุกตัวนะครับ ถ้าเจอฟอร์เรนก็ระวังระวังกันหน่อยนะฮะ ใช้ step จุกจากจุกจากเอา โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ caster หน้าตาบ้านๆแบบผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you.